ยังทำงานในเรื่องของการบูรณาการทางการแพทย์นะครับเหตุผลที่เราเห็นว่า ในอนาคตเนี่ยการแพทย์แผนตะวันออกทั้งการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีนที่เราเปิดหลักสูตรนี้นะครับ มันจะเป็นวิชาความรู้ที่สำคัญต่อการทำให้ประเทศไทยไม่ล้มละลายนะครับ เรากำลังเผชิญปัญหาในเรื่องของสังคมผู้สูงวัยประการหนึ่ง เรากำลังเผชิญปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและอาหารที่มีมลภาวะอย่างมาก เรายังมีปัญหาในเรื่องของผลกระทบจากโรคระบาดทั้งปัจจุบันและในอนาคตแม้กระทั่งผลกระทบจากวัคซีนนะครับ ด้วยเหตุผลเหล่านี้เราจำเป็นต้องพึ่งพาตนเองและการพึ่งพาตนเองก็คือภูมิปัญญาแพทย์แผนตะวันออกนี่แหละครับทั้งการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีนที่จะเป็นเสาหลัก ในการที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย สามารถรอดพ้นจากการล้มละลายในอนาคตอย่าลืมนะครับเรากำลังเผชิญปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวและคนต่างด้าวที่มาอยู่ในประเทศไทย และต้องใช้ทรัพยากรทางด้านทางด้านสาธารณสุขในประเทศไทยทำให้คนไทยอาจจะไม่เข้าถึงยิ่งกว่าเดิมอีกวิกฤตเหล่านี้แหละครับทำให้เราเห็นว่า สี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยรังสิตการแพทย์แผนตะวันออกเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ช่วยกันกอบกู้ประเทศชาติโดยเฉพาะท่านอธิการบดีท่านปัจจุบันนะครับท่านดอกเตอร์อรรถวิทย์อุไรรัตน์ ท่านมีแนวคิดว่าทุกคณะทุกวิทยาลัยเนี่ย จะต้องเป็นผู้ชี้นำทางสังคมในทุกๆเรื่อง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเห็นผมเนี่ยทำหน้าที่หลายบทบาทเพราะเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยเปิดพื้นที่ให้เราช่วยกันนำวิชาการเนี่ยไปสู่การชี้นำในสังคมอย่างถูกต้องนะครับหวังว่า สี่สิบ ปีเป็นก้าว แรกนะครับที่เราได้เดินทางมาถึงการก่อตั้งที่อยู่มาอย่างยาวนานและเราก็เชื่อว่า หลังจากนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ ขึ้นไปจะเป็นปีแห่งความมั่นคง และก็พัฒนาทั้งความรู้การเรียนการสอนทางวิชาการนะครับแล้วก็บริการทางสังคมให้สังคมน่าอยู่ขึ้นและเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
อาจารย์ค่ะล่าสุดก็เพิ่งเปิดบาดแผลของพี่โม
เป็นการ์ตูน
ครับ
กระแสแบบยังไงบ้าง
ก็ไม่ต้องกระแสแล้วครับเห็นตามภาพก็รู้แล้วเป็นยังไงนะครับ ขอเรียนให้ทราบเลยว่า น้องแตงโมเป็นศิษย์เก่าม.รังสิต มาเรียนหนังสือตอนสมัครสัมภาษณ์ ก็บอกว่า ทำงานมาตั้งแต่เด็ก แต่มาเรียนที่นี่จบที่นี่เนี่ย ก็แปลว่า ตั้งใจจะมาเรียน และเรียนจบที่นี่ปริญญาตรีเกือบจบปริญญาโท อีกนิดเดียวเองครับ จำได้ว่า อาจารย์ที่สัมภาษณ์น้องโมบอกว่าที่มาเรียนที่เนี่ยเพราะอยากจะเรียนให้พ่อให้พ่อโส ฟังแล้วก็จุกนะครับ น้ำตารื้นมาเหมือนกันว่าคนคนหนึ่งมีความกตัญญูอยากให้พ่อภูมิใจเนี่ยเป็นศิษย์ที่นี่ ส่วนหนึ่งที่ผมมาทำเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนน่าสงสารนะครับ และเขาเป็นลูกรังสิตของเรา ถ้าเราเป็นอาจารย์แล้วเราไม่มาช่วย แล้วใครจะช่วย ในเมื่อคนรอบข้างคนใกล้ชิด แทบทุกคนจะเงียบกริบหมด ในฐานะเราเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่มีลูกรังสิตเป็นผลิตผลของเรา อย่างน้อยเราก็ควรจะมีส่วนในการนำความยุติธรรมคืนกลับให้กับน้องแตงโมครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะสำหรับ DSI ที่แบบว่าเรียกแต่ละคนเริ่มแบบไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะ
คือตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าคดีคืบหน้าอย่างมาก เพราะว่ามีพยานกลับใจหลายคนที่ให้การเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ และผมอยากจะเรียนฝากวิงวอนตอนนี้เลยว่า พยานคนใดก็ตามที่คิดจะเปลี่ยนใจต้องเปลี่ยนตอนนี้ ถ้าไม่อยากเป็นจำเลยร่วม เพราะว่าจำเลยร่วมในคดีนี้ถ้าเกิดมีความผิดจริงเนี่ยจะมีผู้สนับสนุนจำนวนมาก แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยที่คิดว่าเป็นพยานโดยไม่ตั้งใจหรือสมรู้ร่วมคิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับ กลายเป็นจำเลยได้ แต่เวลาตอนนี้ถ้าท่านกลับใจและรีบมาเป็นพยาน ท่านมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองในฐานะพยาน และสามารถได้รับการคุ้มครองความปลอดภัย หากพยานคนนั้นเป็นผู้ที่กำข้อมูลที่สำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ เราก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันทำให้คืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมในฐานะเป็นลูกรังสิตของพวกเราครับ
อย่างพยานที่กลับใจสาเหตุส่วนใหญ่เขากลับใจเพราะอะไรครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือไม่อยากเป็นจำเลย แล้วก็อยากให้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถูกบีบมาให้เป็นพยานที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดความจริงก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากเป็นจำเลย เขาอยากเป็นพยาน และบางส่วนก็ถูกกระแสสังคมกดดันมาก และต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลายคนก็มาให้การมากขึ้นครับตอนนี้
อืมอาจารย์ครับอย่างล่าสุดที่เราออกข่าวมาเล็กๆอะครับคนก็ซูมอีกคนเลยถามว่ามันมีคนเกี่ยวข้องขนาด
เยอะขนาดนั้นอืม
ที่
ผมพูดว่าคดีไหนครับ ผมไม่ได้พูดว่าคดีแตงโมสักนิด
อ๋อ
ผมพูดว่าเป็นตัวอย่างคดีหนึ่งที่เขาทำการสืบสวนสอบสวน ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์และการพูดคุย นั่นแหละครับคือพวกจำเลยในคดีใหญ่คดีหนึ่ง
อ่า
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น
อ่า
ซึ่งไม่เกี่ยวกับผังที่
แล้วก็ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นคดีไหน
อ่าอ่า
จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็เรื่องหนึ่ง
ก็ติดตามกัน
ครับแต่ว่ามันเป็นคดีหนึ่งที่เขาใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนผ่านโทรศัพท์
อ่า
เราจึงเห็นเครือข่าย อันนี้แต่ว่าคดีนี้ก็ไม่แพ้กัน เพราะว่ามีคนเกี่ยวข้องอาจจะมากกว่า สองร้อย คนครับ
โอ้
คนเกี่ยวข้องที่อาจารย์หมายถึงนี่คือเกี่ยว
ไปช่วยกันปกป้อง
อ่า
คดี เป็นเครือข่าย
รวมถึงปกปิดด้วยไหมคะ
ปกปิดความลับ ปกป้องคดี ทำให้ ความผิดกลายเป็นความถูกทำให้ความผิดธรรมชาติกลายเป็นเรื่องปกติ พวกนี้แหละครับเป็นส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นครับ
อย่างเมื่อวานพี่อัจฉริยะบอกว่าเหมือนบาดแผลเหมือนรอยโดนเหล็กแทงอะไรเงี้ยส่วนอาจารย์มองยังไงอะ
คือในทัศนะผมเนี่ยบาดแผลเป็นยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว นะครับบาดแผลที่ชัดที่สุดเนี่ยคือขาขวาด้านในซึ่งบัดนี้ยังไม่มีใครตอบตอบได้ว่าเกิดจากอะไรเป็นบาดแผลบาดแผลเรียบลึกยาวไม่สามารถจะเป็นใบพัดเรือได้ตามคำพิพากษาศาลอาญาที่ยกฟ้องตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คนฟ้องคุณอัจฉริยะในข้อหาหมิ่นประมาท แต่มีบาดแผลที่เราเริ่มสังเกตว่าอาจจะหาคำตอบไม่ได้มากกว่านั้นก็คือข้อพับเข่า ข้างขวาและข้างซ้าย โดยเฉพาะข้อพับข้อพับเข่าด้านขวาเนี่ยมีไขมันออกมาด้วย ซึ่งผมได้คุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เห็นตรงกันว่า ต้องบาดลึกเข้าไปไม่สามารถจะถูกอธิบายด้วยใบพัดเรือได้เลยในแผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดประกอบกัน และน่าจะเป็นบาดแผลที่เย็บแล้วก็ยังเห็นเป็นรูครับ
อืม
อันนี้ที่ทำให้เรารู้สึกติดใจว่าอาจจะเป็นเรื่อง ที่น้องแตงโมถูกทำร้าย ก่อนจะเสียชีวิต ครับ
อืมค่ะอาจารย์ค่ะอย่างล่าสุดเอ่อทางคุณอัจฉริยะเนาะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะเรียกร้องให้เบิร์ดเนี่ยออกมาให้ข้อมูลซึ่งเบิร์ดเองล่าสุดก็ได้มีการโพสต์แล้วว่ายินดีที่จะให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ แต่ทีเนี้ยทาง ดี เอส ไอ ยังไม่ได้มีการติดต่อทางเบิร์ดไปเลยอะค่ะ
ที่จริงคุณเบิร์ตสามารถเดินเข้าไปหาทาง ดี เอส ไอ ได้เลยครับ
อืม
และมีหลายคนที่เป็นพยานเนี่ยในรอบ สองสาม วันมาเนี้ยเดินทางไปหา ดี เอส ไอ นัดหมายเข้าไปเองโดยไม่มีหมายเรียกหรือขอการสนับสนุนนะครับเดินเข้าไปด้วยตัวเองครับแสดงความกล้า
อืม
ไปได้เลยครับไม่ต้องรอหมายหรือว่ารอหนังสือใดๆในเมื่อเรารู้เหตุการณ์และเราช่วยกันขนาดผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแตงโมในฐานะ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเลยผมเนี่ยห่างมามากเลยนะครับยังรู้สึกสะท้อนใจเลยว่า ทำไมแค่โทรศัพท์เครื่องที่สองเนี่ยผมต้องมารู้เองผ่านการวิเคราะห์
อืม
ทำไมไม่มีคนใกล้ชิดบอกอะไรผมเลย
อืม
ทั้งๆที่คนใกล้ชิดเหล่านั้นช่วยพวกเราได้นะครับวันนี้อยากจะให้คนที่ใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ย ในเมื่อพวกเราแม้จะไม่เกี่ยวข้องหรือรู้จักน้องโมแบบห่างๆเนี่ยนะครับเรายังออกมาเสียสละทำงานในเรื่องนี้ ทำไมคนใกล้ชิดไม่ช่วยกันออกมาในเวลานี้ครับ
อืม
ต้องช่วยเรามากกว่านี้ครับจะทำให้เรามีพลังในการแสวงหาความจริงมากขึ้นไม่ใช่เงียบกันหมด อันนี้รู้สึกสงสารน้องโมมากขึ้นก็ตรงนี้แหละครับ
อืม
อืม
อาจารย์อาจารย์คิดว่ากระบวนการตอนนี้อะไรมันจะให้เติมเต็มให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังขาดตรงไหนอีกครับผม
รีบต้องรีบมาครับในทุกประเด็นอะไรก็ตามที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ทุกคนจะต้องช่วยกันครับไม่ใช่นิ่งเงียบความเงียบไม่สามารถแก้ความเท็จได้ แต่การพูดความจริงเท่านั้นถึงจะขจัดความเท็จได้ครับ
อาจารย์ค่ะกับที่อาจารย์ปานเทพเอ่อเอ่ออาจารย์คุณอัจฉริยะได้บอกว่าเบิร์ดเองรู้จักกับคนบนเรือทุกคน
จริง
อันนี้คืออาจารย์
คือคือผมไม่รู้รู้จักทุกคนไหมแต่ผมรู้ว่ารู้จักบางคนแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
โดยส่วนตัวผมจากคำสัมภาษณ์ของคุณบีม ที่สัมภาษณ์คุณกระติกก็ดีรวมถึงโปรไฟล์ในโทรศัพท์น้องแตงโมก็ดีรวมถึงพฤติการวิธีการถ่ายรูปของน้องแตงโมก็ดีสอดรับกันไปหมดว่าน้องแตงโมเชื่อว่าตัวเองมารับงานรีวิวเรือเพื่อให้ปล่อยเช่า อันนี้จากสามหลักฐานเนี่ยชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งชุดที่เตรียมรองเท้าที่เตรียมเนี่ยคือเตรียมมาถ่ายรูป ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแต่ผมเชื่อว่าน้องแตงโมไม่รู้ว่าจะมี เหตุอื่นที่ทำให้เขาเนี่ย จะต้องมาไปมาสู่กระบวนการที่เขาไม่ต้องการจะทำแล้วก็เสียชีวิตในท้ายที่สุด แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจับโกหกได้โดยเฉพาะการอ้างว่าน้องแตงโมยังไม่ได้ปัสสาวะที่ครัวตานิด จึงทำให้ปวดปัสสาวะมากกว่าคนอื่น อันนี้ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงอย่างสิ้นเชิงและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับ
อืมแต่อันนี้คือ
และน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ตั้งแต่ออกเราออกมาเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยคุณกติกยังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาเลยใช่ไหมครับ
คุณกระติกไม่เคยติดต่ออยู่แล้วครับก็เห็นแต่โพสต์เรื่องกินหรูอยู่ดีนะครับอยู่ตลอดเวลา
อ่า
ครับไม่เคยติดต่อมาครับ
จริงๆทางเราอยากคุยกับคุณกติกไหมเพราะเขาเป็นคีย์แมนสำคัญ
เราอยากคุยทุกคนนะครับเพื่อแสวงหาความจริงร่วมกัน
อืม
ถ้ามันไม่จริงในสิ่งที่ประชาชนสงสัย เขาสามารถเดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์ได้นะครับ
อืม
เราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับเขาเลย เราอยากได้ความจริง ถ้าคิดว่าสังคมเข้าใจผิดเขาต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่บ้านพระอาทิตย์เราก็ต้อนรับครับ
อืม
ยินดีครับ
อืม
หรือจะไปให้การกับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ครับ แต่เราแต่เราต้องการความจริง
แสดงว่าอาจารย์บอกว่าถ้า ถ้าไม่รีบเข้ามาให้ข้อมูลหลังจากนี้ไปคุณอาจตกเป็นจำเลย
อ๋อแน่นอนครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า ขบวนการสมรู้ร่วมคิดถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทุกระดับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้อง มีความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีทั้งนั้นครับ
อืม
อาจารย์ขาแล้วอย่างนี้ตอนนี้
โอเค
ดี เอส ไอ ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่าตอนนี้เรายังเหลืออีกกี่ปากที่จะต้องเข้ามาให้ข้อมูล
โอ้อีกเยอะครับอีกหลายปากผมว่าพฤษภาน่าจะเสร็จครับ
อาจารย์คะอย่าง
อ๋อพฤษภา
อย่างร้านครัวตานิดนะคะจะต้องให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ ไหมคะ
ทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องในท้ายสุดก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดแล้วครับ
อืม
แต่ผมว่าประมาณเมษาน่าจะมีบางคดีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เมษายนนะครับ
อืม
ที่ไม่ต้องขอคณะกรรมการพิเศษเพราะมีการกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้ายที่ให้อำนาจกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีความได้เลย
อืม
เชื่อว่ามีแน่ๆครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับแตงโม
เกี่ยวกับคดีคุณแตงโมนี่แหละ
ก็คือการใช้เงินใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวจะรู้ทั้งหมดครับเร็วๆนี้ครับเมษาต้องรู้แน่นอนครับ
อืม
แค่วันนี้ก็รู้มากขึ้นแล้ว
อืม
แค่วันนี้หลังจากไปสำรวจก็รู้มากขึ้นแล้วนะครับ ว่าพื้นที่ตกน้ำเป็นอย่างไร ใต้น้ำเป็นอย่างไร มีเหตุอันทำให้เกิดบาดแผลได้จริงหรือไม่ ตอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ทุกวันนี้อาจารย์ยังท้ออยู่ไหมครับว่าหลายคนยังโทษนะครับยังด้อยค่าว่าออกมามันไม่มีอะไรหรอกมันก็คืออุบัติเหตุ
ก็เราไม่เคยมีคำว่าท้อเพราะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่เราจะท้อถ้าเราไม่ได้ทำ ผมเชื่อว่าชัยชนะของเราคือได้ทำ ได้ลงมือทำแล้วไม่มีอะไรติดค้างในสิ่งที่สงสัย คนที่ติดค้างเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ด้อยค่าพวกเรามากกว่า เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรเลย ที่ทำให้ความจริงมันปรากฏ เราแค่ต้องการความจริงให้ปรากฏเท่านั้นครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ถ่าย
อาจารย์ถ่ายรูป
อาจารย์ค่ะถ่ายรูป
รูป
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึง